สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนทุกทุกท่านครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official เนาะพี่น้องเนาะนะครับ อืมบรรยากาศอ่านะครับถ่ายบรรยากาศยามเช้านะครับ อยู่อ่าอาณาจักรโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยตื่นตื่นตั้งแต่เช้าพู้นล่ะ ยังบ่ได้ลงบ่ได้ลงมาอ่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ อั่นปวดปวดฟันแหมพี่น้อง มื้อวานนี้ก็ไปถอน มื้อวานนี้ไปถอนฟัน ไปถอนฟันแล้วมันปวดหลายพี่น้อง ทรมานกินข้าวกินหยังก็ยาก ก็เลยตัดสินใจไปถอน บ่ถอนก็บ่แล้วพี่น้อง โอ้ย ย้านหลาย ก็เป็นคนที่แบบว่าย้านย้านหมอเดะพี่น้อง ก็เลยตัดสินใจไปถอน ไปถอนบัดนี้หมอก็อยากถอนทั้งสองฝั่งเดะพี่น้อง ฟัน ฟันด้านบนแหมพี่น้องมันปวด ฟันคุดเล่มสุดท้าย แต่ว่าฝั่งฝั่งทางทางทางอีกทางหนึ่งนี่เล่มสุดท้าย ส่วนอีกฝั่งทางหนึ่งนี่เล่มประมาณเล่มที่หกว่าซั้น หมอก็เลยถอนให้ให้ให้เล่มเดียวพี่น้อง บัดนี้ว่าอีกฝั่งหนึ่งผัดว่า ไอ้ อีกอาทิตย์หนึ่งมาใหม่เด้อว่าซั้น โอ๊ย เพิ่นว่าให้รักษารากฟันว่าซั้น ค่ารักษาหกพันพะนะพี่น้อง มาโพดมาเหลือแท้ แพงปานนั้นติรักษารากฟัน แต่ว่าเพิ่นก็ว่าอยู่ให้ให้จ่ายได้สองเทื่อเดือนเดือนเดือนละสามพันว่าซั้นพี่น้อง สองเดือนแล้วก็สินัดอยู่สองเทื่อ ไก่ละตัดสินใจไปมื้อวานนี้แบบว่า อ่า ว่าสิถอนเทื่อเดียวแล้วเลย เพิ่นก็บ่ถอนให้เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้กินหยังก็ยากลำบากพี่น้อง ถอนมาแล้วก็กินยากลำบาก อืม ถอนมาแล้วก็กินยากลำบาก บัดนี้ก็ อ่า แฮ่งบ่กินโจ๊กแหมพี่น้อง ต้องมากินโจ๊กบัดนี้ คอแข็งแหมพี่น้อง กินโจ๊กแล้วคอแข็งก็บ่ค่อยกิน แต่ว่าก็ต้องจำใจต้องได้กิน ต้องกินอาหารอ่อนอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เว้าให้พี่น้องฟังไปส่ำนั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ๊ย นี่แหละ มันทรมานอีหลีเดะการ อั่น ปวดหัวปวดฟันนี่พี่น้อง คันแม่น อ่า เลือกได้ บ่อยากปวดบ่อยากเจ็บเลยพี่น้องเอ้ย มันก็บ่ว่าคือว่าล่ะเนาะ มันเลือกบ่ได้ มันทรมาน สิกินหยังก็ลำบาก อยากหยังก็กินบ่แซ่บนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง อ่า จั่นจ้อมอจั่นเข้ามาแล้วล่ะพี่น้อง ว่าเวลา เพิ่นว่าเวลามันบ่เคยรอไผมันก็แม่นอีหลีนะครับพี่น้องว่าเวลา เวลานั้นบ่เคย บ่เคย อ่า รอผู้ใด มัน มัน มันแม่นอีหลีเดะพี่น้อง เวลามันก็ไปตามกาล ตามกาลเวลาคือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ไปตาม ไปตามกาลเวลานะครับ บัดนี้ก็ช่วงบรรยากาศก็ซ้อมก็เริ่มซ้อมนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พู้นล่ะนัดเด็กน้อยช่วงค่ำนะครับ ช่วงค่ำ เพราะว่ามันต้องซ้อมสองวง ทั้งวงหนึ่งแล้วก็วงสองพี่น้อง มันซ้อมพร้อมกันบ่ได้เดะ เปิดเพลงเสียงใส่กันบ่ได้ ฟังบ่รู้เรื่องนะครับพี่น้อง ฟังบ่รู้เรื่อง อ่า วงหนึ่งเปิดเพลงหนึ่ง วงสองเปิดเพลงหนึ่งก็เต้นใส่กันไปเลยติพี่น้อง บรรยากาศดีดีครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ อืม บรรยากาศดี ลมเย็นวอยวอยครับพี่น้องเนาะ นะครับ เด็กน้อยก็บ่ทันได้ตื่น อ่า เงียบเหงาแหน่จักหน่อยนะครับ อืม บรรยากาศ จักสิได้หยังกินข้าวเช้าเนาะพี่น้อง พี่น้องพากันซ่วยข้าวซ่วยน้ำแล้วไป พากันได้หยังกินข้าวกินน้ำยามมื้อเช้า อยากอยู่เดะพี่น้อง จักสิอยากแนวมันก็สิมีแต่แนวกินบ่ได้แนวอยากก็ดาย แต่คิดอยากขนมเส้น ขนมจีนน้ำยากะทิเนาะพี่น้องเนาะ ผักหลายหลายคือสิแซ่บ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง อาณา อาณาจักรโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง อืม เว้ายามเว้าก็ปวดอยู่เดะพี่น้อง ว่าสิบ่ถ่ายก็คิดฮอดพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเรา ก็อยากถ่ายอยากเว้านำพี่นำน้อง แต่ว่ามันก็ตอนนี้มันก็ยังเจ็บยังปวดอยู่ มัน มัน มันปวด อ่า ปวด อ่า อั่น หม้อง หม้องที่เรา อั่น ถอนแหมพี่น้อง มันคือปวดรึพี่น้อง มันเกิดจากสาเหตุหยังมันคือปวด อีกจักมื้อมันจั่งสิเซาปวด แต่ว่าไปถอนออกแล้วมันสิส่วงสิเซา มันก็ปวดอยู่คือเก่าหรือว่ามันต้องใช้เวลาจักมื้อครับพี่น้อง คอมเมนต์บอกไก่แหน่เด้อ ปวด ยามใดสิเซาซั้นเดะ ไก่ว่ามันไปถอนแล้วสิแล้วสิส่วงสิเซาซั้น ยังปวดบัดนี้แต่ที่สำคัญไก่คิดว่ามันอาจจะเป็นนำอันนี้นำพี่น้อง เพราะว่าไก่มาเป็นสิว เป็นสิวอยู่หน้าผากนี่พี่น้อง ตุ่มบักใหญ่หนึ่งสามมื้อแล้วสิว ตุ่มบักใหญ่หนึ่งอีหลีเดะพี่น้อง บัดนี้เราเอามือบายมือจับจั่งซี้ก็ยังปวด ยังปวด มันเลยตื่มใส่กันบาดนี้ เทิงปวดแข้วใส่กัน เทิงปวดหัวใส่กัน เทิงปวดสิวใส่กัน ตื่มกันไปอีก แฮ่งปวดก็แฮ่งปวดตื่มไปอีกแหมพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศก็จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง อ่า อาณาจักรโดม อ่า ช่วงเช้าสายสายนะครับ พี่น้องไก่สิถ่ายอันใดสิเฮ็ดอันใดสิทำอันใดก็พี่น้องฝากแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเราช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนคือเก่าคือเดิมแหน่เด้อครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ไก่บ่ขอหยังหลายดอกขอให้เซาเจ็บเซาปวดซะ อยากหยังก็อยากกิน อ่า แซ่บแซ่บนัวนัวคือหมู่คือ อ่า เขาเจ้ากิน คิดอยากหยังก็ได้แต่คิดอยากครับตอนนี้ กินบ่ทันได้ได้ปานใด ให้ว่ากินบ่ได้เลยล่ะครับตอนนี้ บัดนี้เจ้าของก็แฮ่ง แฮ่งจ่อยแฮ่งหยังอยู่บัดนี้แฮ่งสิมากินข้าวกินน้ำบ่ได้ก็โอ๊ยพี่น้องเอ้ย มับเมาเท่านั้นแหล้ว นะครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หลายหลายคนก็สิคิดฮอดนะครับ ตั้งแต่ไก่มาฮอดบ้านพักเนี่ยบ่ได้ถ่าย อั่น อ่า อ่า โดมถ่าย อ่า อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง บรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเลยนะครับ ยากนั่นยากนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปแล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายเทิงมาเจ้าของมาปวดแข้วปวดฟันนำนี่แหละพี่น้องนะครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ต่อไปก็สิพี่น้องก็สิได้เริ่มเห็นบรรยากาศการซ้อมเต้นซ้อมรำต่อไปนะครับ จักหน่อยก็เริ่มมาเริ่มบึ้มบั่มแล้วครับ ช่วงนี้ก็สิอ่าเงียบแหน่จักหน่อยนะครับ ตอนนี้กำลังอ่า อ่า เตรียมความพร้อมนะครับกำลังเตรียมความพร้อมกำลังเช็กแดนซ์แต่ว่าก็ก็ประกาศถึงอ่าพ่อแม่พี่น้องที่มีลูกหลาน หรือว่าไผมีใจมักใจรักนะครับ ทั้งอ่าด้านอ่าร้องรำบ่ว่าสิเป็นอ่าแดนเซอร์หมอลอกหมอลำอ่าตลกพี่น้องก็สามารถสมัครได้เด้อพี่น้องเด้อยังยังรับเพิ่มอยู่เด้อครับ โดยเฉพาะอ่าทีมแดนซ์นะครับแดนซ์บ่ว่าสิเป็นแดนซ์หญิงแดนซ์ชายนะครับ ตอนนี้เรายังเปิดรับสมัครอยู่นะครับพี่น้องมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนะครับ มาสมัครทักมาหาไก่ได้ที่ Facebook ครูไก่เพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อทักมาครับพี่น้องหรือทักหาครูเอก็ได้นะครับชื่อเฟซครูเอก็อ่ากิตตินะครับ กิตติอิหยังน้อชื่อเฟซเลาวนิชวนิชนำก้นนี่ล่ะ <laughs> นะครับหรือว่าทักมาหาไก่ก็ได้นะครับ พี่น้องครับอ่าทักมาพี่น้องมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มามาลองเบิ่งครับ อ่า มีใจมักใจฮักนะครับ มาตามฝันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับยัง ยังอ่ารับสมัครอีกมากนะครับอีกจำนวนมากเลยนะครับพี่น้องเพื่อที่สิมาเสริมทัพให้แน่นหนาถาวรนะครับเพื่อความยิ่งใหญ่อลังการนะครับแดนเซอร์บ่ว่าสิผู้หญิงผู้ชายรับบ่อั้นครับมาเลยครับพี่น้องครับเอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องเนาะนะครับใกล้ก็สิไปหาอ่าสรงน้ำซะก่อนพี่น้องบ่ได้สรงน้ำอยู่เดะตื่นขึ้นมาถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งซะก่อนจั่งสิไปสรงน้ำซะเดะแล้วก็สิไปหาซวยข้าวซวยน้ำก็สิพักผ่อนนะครับ จักหน่อยกินยานะพี่น้องให้ส่วงให้เซาเนาะพี่น้องเนาะเอาซั่นล่ะครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ